แต่ละองค์กรนะคะหรือว่าแต่ละบริษัทเนี่ยก็จะมีรูปแบบของ supply chain ที่แตกต่างกันไปตามสินค้าหรือว่า
ครับ
supply ค่ะที่มีอยู่
คิดวางแผนกับมันให้ดีที่สุด
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราสองคนนะครับมี challenge คุณผู้ชมก่อน
Challenge ก็คือ
เปลี่ยนบ้างกลัวท่านผู้ชมเบื่อ จะเปลี่ยนร่างกัน
เป็นน็อตครับ
ครับเป็นน้องออมค่ะ
<laughs> วันนี้เรามาพบกับรายการ CPL
ไม่
What is
ไม่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
น็อตครับ
ออมค่ะ
กลับมาเจอเราสองคนอีกรอบนะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ไม่สำเร็จกลับมาเป็นคนเดิมแล้วกัน กับรายการ CPL
What is
มันคืออะไรบ้างนะครับ วันนี้สิ่งสำคัญที่เราจะเล่าให้ฟังเลยนะครับ
ค่ะ
นั่นคือคำคำหนึ่งที่เรียกว่าห่วงโซ่
อุปทาน
อุ๊ย
อันนั้นมันอุทาน
อ๋อเหรอ ห่วงโซ่อุปทานนะครับ หรือว่าภาษาอังกฤษเรียกว่า supply chain นั่นเองนะครับ supply chain มันคืออะไรครับน้องออม
Supply chain นะคะก็คือกระบวนการนะคะในการผลิตเป็นการเปลี่ยนนะคะจากวัตถุดิบอะค่ะไปเป็นสินค้าต่างๆค่ะจนสินค้าค่ะไปถึงลูกค้าเลย ก็คือตั้งแต่ทำการหาซัพพลายเออร์แล้วก็ทำการจัดซื้อต่างๆค่ะทำการผลิตทำการแพ็คสินค้าเนี่ยค่ะจนสินค้าค่ะถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัย
ครับ
ที่ supply chain นะคะก็จะมีวัตถุประสงค์ค่ะเพื่อทำการสนองความต้องการของลูกค้าโดยเฉพาะเลยค่ะ แต่ละองค์กรนะคะหรือว่าแต่ละบริษัทเนี่ยก็จะมีรูปแบบของ supply chain ที่แตกต่างกันไปตามสินค้าหรือว่า
ครับ
supply ค่ะที่มีอยู่ แล้วก็กำลังการผลิตที่มีอยู่ณตอนนั้น
เพราะฉะนั้นอะไรที่เราเรียกว่าเป็น supply chain เนี่ย พูดถึงคำว่า supply chain ก่อนละกัน คนน่าจะเคยได้ยินคำพูดนี้บ่อยๆ แต่อะไรที่มันจะทำให้เกิดไอ้ supply chain นี้ได้บ้างนะครับ มีหลักๆเลยนะ มีอยู่ 5 ส่วนเป็นหลัก อาจจะมีมากกว่านี้ก็ได้
5 บุคคล
5 บุคคลเป็นหลักนะ แต่ว่าจะมีมากหรือน้อยกว่านี้ก็แล้วอย่างที่น้องออมบอกแล้วแต่สินค้า
ค่ะ ขึ้นอยู่กับสินค้า
การบริการหรือว่าระบบในองค์กรว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ว่าหลักๆมีอยู่
ค่ะ
5 บุคคลเป็นหลัก 1 ก็คือ supplier นะครับหรือว่าคนที่มีของขายให้เรานั่นเองนะครับ
ซัพพลายเออร์ มีวัตถุดิบ
อาจจะมีหลายทีม ทีม A ทีม B ทีม C หรือมีทีมเดียวเลยก็ได้เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
อันที่2ครับคือ manufacturer
ก็คือ
โรงงานสายผลิตที่ผลิตอะไรให้เราอาจจะเป็น material เป็นนู่นเป็นนี่ให้เราก็ได้นะครับ อย่างที่3ครับก็คือ wholesaler
Wholesaler
แปลว่า ผู้ขาย
ผู้ ขายกระจาย
ขายสินค้านั่นแหละ จะมีคนขายและมีคนขายปลีกใช่ไหมคนขายปลีกก็จะเป็น
ค่ะ
retailer ครับ ต่อมาข้อ 4 คือ
Retailer
retailer นะผู้ขายปลีก และสุดท้ายก็คือมาถึงผู้บริโภคอย่างเราก็เรียกว่า
พวกเรา
customer นั่นเองนะครับ มีอยู่
Customer
5 บุคคลหลักๆ อันนี้เราเรียกว่าเป็น supply chain ตั้งแต่ต้นน้ำการผลิตจนถึงปลายน้ำคือผู้บริโภคเลย
ค่ะ
ครับ
ต่อไปก็จะมาพูดถึงองค์ประกอบกันบ้าง
ครับ
ซึ่งมีอยู่ 3 ส่วนค่ะ
ส่วน
ก็คือส่วนแรกนะคะ จะเป็น upstream supply chain ค่ะ หรือว่าห่วงโซ่อุปทานก่อนการผลิตนั่นเองก็คือจะเป็นกิจกรรมนะคะ
ครับ
ก่อนการผลิตทั้งหมดเลย
อือหือ
อย่างเช่นการหาซัพพลายเออร์หรือว่าจัดซื้อของวัตถุดิบต่างๆ รวมไปถึงการตรวจสอบเกี่ยวกับข้อมูลต่างๆค่ะ เพื่อเตรียมก่อนการผลิตนั่นเองค่ะ
ครับ
ต่อไปนะคะก็คือเป็น internal supply chain ค่ะ ก็คือเป็น กิจกรรมอะค่ะระหว่างการผลิตหรือว่าการผลิตนั่นเองก็คือเป็นกระบวนการนะคะที่จะทำให้วัตถุดิบอะค่ะเปลี่ยนเป็นสินค้าเป็นกระบวนการผลิตประกอบชิ้นส่วนอะไรเงี้ยค่ะหรือว่าจะเป็นการตรวจสอบคุณภาพสินค้าค่ะก็อยู่ในองค์ประกอบนี้ใช่ค่ะอย่างที่3นะคะก็คือ
ครับ ครับ internal เหมือนกันโอเค
downstream supply chain ค่ะก็คือเป็นห่วงโซ่อุปทานนะคะในการจัดส่งสินค้าต่างๆก็คือเป็นกระบวนการนะคะหลังการผลิตจะเป็นการขนส่งสินค้าค่ะ
ไปถึงมือลูกค้าเลย
ใช่ค่ะรวมถึงการแพ็คสินค้าด้วยรวมถึงการตรวจสอบการแพ็คด้วยว่ามีความเรียบร้อยไหมก่อนที่จะส่งถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัย
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นหลักๆเลยโดยสรุปก็คือ supply chain เนี่ยเป็นรูปของ flow แล้วกันนะ flow ระหว่างผลิตจนถึงมือลูกค้าอย่างเรา แต่ทีนี้เนี่ยแต่ละที่ก็ต้องไปจัดการบริหารในส่วน supply chain นี้ให้มีประสิทธิภาพมากที่สุดตั้งแต่เรื่องการผลิตเรื่องของการ จัดการการขนส่งนะครับเรื่องระบบภายในเพื่อที่จะให้มีต้นทุนที่ต่ำลงนะครับเพื่อจะให้มีความรวดเร็วมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญก็คือการที่ทำให้สต็อกน้อยที่สุด
น้อยที่สุด
อันนั้นก็เป็นการบริหาร supply chain ซึ่งแต่ละที่อย่างที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าแล้วแต่ว่าจะมีกลุ่มคนกี่คนก็ตามในรายการผลิตบางคนอาจจะมีตั้งแต่ทีมจัดซื้อทีมว่าจ้างงานอะไรพวกนี้เข้ามาเพิ่มเติมก็แล้วแต่ว่าไซส์องค์กรขนาดไหนลองไป
ใช่
manage กันเองแต่วันนี้เล่าให้ฟังว่าถ้าคุณจะทำธุรกิจอย่างมีประสิทธิภาพ supply chain ครับคือสิ่งที่คุณจะต้องให้ความสำคัญคิดวางแผนกับมันให้ดีที่สุดนะครับวันนี้ข้อมูลในเรื่องของ supply chain ที่ผมและน้องออมมาฝากก็น่าจะมีประโยชน์ประมาณนี้ส่วนคลิปหน้าๆจะมีเรื่องราวอะไรนั้นจะมีคลิปต่อจากเรื่อง supply chain ด้วยว่าการจัดการมันจะเป็นยังไงฝากติดตามในคลิปหน้าครับใน
ใช่
EP ต่อไปของ supply chain ว่าจะเป็นเรื่องราวอะไรนะครับวันนี้ผมกับน้องออมลาไปก่อนและเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สำหรับเรื่องของ supply chain ครับถ้าวันนี้ฟังแล้วท่านผู้ชมอยากจะบริหารจัดการมันให้ดีขึ้นในเรื่องของการขนส่งในเรื่องความรวดเร็วไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ upstream ยัน downstream มานะครับเราบริษัท CPL ครับก็ยินดีให้คำปรึกษาและการช่วยเหลือในเรื่องของความรวดเร็วนี้ให้กับท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ค่ะ
ผ่านช่องทางไหนบ้างครับน้องออม
ค่ะสามารถติดต่อพวกเรานะคะผ่านเว็บไซต์ cplinter.com ค่ะหรือว่า Line @Facebook @cpl ค่ะก็เดี๋ยวแนบให้ที่ description ค่ะ
ครับและยังไงก็ทักเราเข้ามานะครับฝากติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับเราจะนำความรู้ดีๆเรื่องของโลจิสติกอะไรมาฝากท่านผู้ชมบ้างนะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ
ค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วยนะครับเจอกันครับ